ที่ผ่านมานะคะ ทางอำเภอเบตงจังหวัดยะลานะคะเขาก็จัดกิจกรรมหลากหลายเลยนะคะ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองในโอกาสที่สิ้นสุดเทศกาลถือศีลอดนะคะหนึ่งในกิจกรรมที่มีการจัดขึ้นก็คือการจัดการแข่งขันยิงธนูโบราณนะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้พิเศษจริงๆค่ะ เพราะว่าผู้ที่จะเข้าร่วมการแข่งขันเนี่ยต้องแต่งชุดแบบมลายูด้วยค่ะ
ครับชุดแบบมลายูนะครับคุณผู้ชมผ้าที่เขาใส่เนี่ยเขาเรียกว่าผ้าลือปัดนะครับซึ่งก็เป็นการสะท้อนถึงวัฒนธรรมของในท้องถิ่นนะครับแล้วก็เป็นการสร้างสีสันในการแข่งขันครั้งนี้ด้วยไปดูว่าบรรดานักกีฬาที่มาแข่งขันสวมใส่ชุดแบบนี้แล้วออกมาเท่ขนาดไหนครับคุณติชิลาพุทธสารพันธ์ครับ
ค่ะ
ผ้าลือปัดและชุดมลายูถิ่น เป็นอัตลักษณ์การแต่งกายของนักกีฬาที่เข้าร่วมการยิงธนูเทรดดี้หรือการแข่งขันยิงธนูโบราณ Amazing Archery 2022 ซึ่งจัดขึ้นภายใต้การแข่งขันวิ่งเทรลในรายการ Amazing Jungle Trail 2022 ระหว่างวันที่ 6-8 พฤษภาคม ที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาในช่วงที่ผ่านมาโดยการแต่งกายของนักกีฬาได้ผสมผสานกลิ่นอายของวัฒนธรรมมาลายูทำให้การแข่งขันยิงธนูครั้งนี้โดดเด่นไม่เหมือนใครค่ะ วันนี้นายอับดุลฮากีมอาแซดอยิหนึ่งในนักกีฬาสวมเสื้อผ้ามาลายูถิ่นสวยงามนายอับดุลฮากิมบอกว่าทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศและมีปัญหาปวดหลังปวดคออยู่เสมอเมื่อมาเล่นกีฬายิงธนูเทรดดี้ทำให้ต้องใช้แรงดึงธนูและยืดหลังบ่อยครั้งเพราะต้องฝึกซ้อมทำให้อาการออฟฟิศซินโดรมหายไปและยังทำให้มีสมาธิมากขึ้นอีกทั้งการแต่งกายด้วยชุดมาลายูถิ่นระหว่างการแข่งขันก็ช่วยเผยแพร่วัฒนธรรมที่สวยงามของคนในพื้นที่ให้คนอื่นๆได้รับรู้ค่ะ
ผมจุดประสงค์แรกของผมก็คืออยากจะเผยแพร่วัฒนธรรมของบ้านเราด้วยแล้วก็
จริงแล้วคือมันจบแล้วนะครับจนถึง5 โมงเย็นแต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำการแข่งขันไป
ให้คนในประเทศไทยเป็นที่รู้จัก
เรื่อยๆก่อนนะครับคือถ้า เวลาในการจบของเราเนี่ยเรา
มากขึ้นครับว่า
สามารถไปถึง
Deep Southern Thailand นี่
เวลาไหนสมมติว่าไปถึง
มีวัฒนธรรมที่ไม่เหมือนภาคอื่น
เซตที่ 8 นะครับแล้วก็ถ้า
ความพิเศษของการแข่งขันยิงธนูโบราณนอกจากจะมีการใช้ธนูไม้เป็นหลักยังสอดแทรกการแต่งกายที่มีผ้าลือปัดเป็นพระเอกซึ่งโดยปกติแล้วผ้าลือปัดที่คนมุสลิมใช้จะมีลักษณะคล้ายผ้าขาวม้าหรือผ้าอเนกประสงค์สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างทั้งคลุมผมโพกพันศีรษะนุ่งห่มคาดเอวหรือเป็นผ้าเช็ดหน้าการนำมาใช้เพื่อแต่งกายสืบทอดสร้างอัตลักษณ์จึงทำให้มีความโดดเด่นมากขึ้น
ความมุ่งหวังในการสื่อสารเรื่องอัตลักษณ์เนี่ยผมว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่ช่วยผลักดันให้กีฬายิงธนูในบ้านเราอ่ะเป็นที่รู้จักมากขึ้น คือถ้าแต่งกายปกติใส่ชุดกีฬาปกติมันก็คงเป็นเรื่องทั่วไปแต่พอมีชุดการแต่งกายมีอัตลักษณ์เข้ามาก็จะได้รับความสนใจ มากขึ้น
ความ นายแวอนัทเล่าว่าการแข่งขันธนูเทรดดี้เริ่มจากการรวมกลุ่มของชาวมุสลิมกลุ่มเล็กๆที่รักการยิงธนูและสนใจฝึกฝนการยิงธนูและอยากสร้างเอกลักษณ์ในการแข่งขันเพื่อจูงใจให้คนอื่นๆได้เข้าร่วมจึงเริ่มแต่งกายด้วยชุดมลายูถิ่นและใช้ผ้าลือปัดเป็นองค์ประกอบสำคัญซึ่งปัจจุบันได้มีการรวมกลุ่มยิงธนูโบราณใน 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วโดยบางกลุ่มได้มีการจดทะเบียนกับสมาคมกีฬาในแต่ละจังหวัดและคนรุ่นใหม่ก็เริ่มหันมาให้ความสนใจในกีฬาประเภทนี้มากขึ้น ติชิลาพุทธสารพันธ์ ThaiPBS รายงาน